จ้าพี่น้องนี่คือหน้าตาของปลาหร้าที่หมัก ฝรั่งเห็นตกใจแล้วมันเฮ็ดอีหยังมาจากหากว่าซั่น <laughs> บ่สนเด้อคะนะกูแซ่บ จ้าพี่น้องนี่คือปลาที่ดิวหมักของเมื่อวานเนี่ยหมักเกลือทิ้งเป็นคืนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้ว แล้วค่อยเอามาหมักข้าวคั่วพี่น้องใช้ข้าวคั่วค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงเด้อ อันนี้ก็คือถังหนึ่งอันนี้เป็นรอบที่สามที่เฮ็ดของปีนี้บ่รู้ปีนี้คือจั่งใดที่ได้เฮ็ดปลาหร้าเฮ็ดปลาแดกตอนมาซะนะไปกินอยู่ไทยแต่ติดใจนะ ก็เลยเอากูมาเฮ็ดกินเองก็ได้ดอกว่า สั่งปลามาสามลัง อันนี้คือมันเป็นมันเป็นขวัญสุดท้ายแล้วพี่น้อง ดิวก็เลยว่าบ่ได้เอาข้าวคั่วมาปก รอบแรกนี่คือใส่ข้าวคั่วแบบว่าตัวต่อตัวมาปบปบปบเพราะฉะนั้นแล้วมันข้นพี่น้องเป็นน้ำเหนียวๆจั่งซี้ดิวก็เลยว่า เอามาขยำดีกว่าเลยว่า เป็นขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง นะ ถ้าเกิดว่าเราหมักข้ามคืนแล้วเนื้อปลาเรานี่มันบ่แข็ง ดิวเอาเกลือเพิ่มนิดนึงพี่น้อง ตัวต่อตัวเนาะคือเอ่อเอ่อใส่ทีละตัวนะความหมาย แล้วมาค่อยมาขยำแล้วคลุกกับข้าวคั่วแล้วก็หมัก นะ เลยจ้ะ ขยำบ่ได้เบิ่งกล้องเดะนี่ตานะ คนเบิ่งก็สิลายหัวญ้อน ส่วนหัวมันพี่น้องดิวบ่ถิ้มดิวก็สิหมักแยกใส่ขวดโหลต่างหาก หมักแยกข้าวคั่วใส่ขวดโหลนี่คือหมักเกลือข้ามคืนคือกัน นี่แหละจ้ะ หมักทิ้งไว้เลย ไปพี่น้อง พอดีแล้ว ขยำนิดนึงจ้ะ เนาะ ถ้าเกิดว่าเนื้อปลาบ่แข็งให้เติมเกลือเข้าอีกนิดนึงจ้ะ มันจะได้เป็นแบบว่าปลาหร้าเพราะว่าเกลือมันสิบ่เน่า เนาะ นี่จ้ะ ขออนุญาตเด้อ ขอโทษหลายๆเด้อคนเบิ่งก็ได้ อั่น อยากให้เบิ่งอยู่ตอนตาข้อยทั้งเฮ็ดทั้งนั้นไปเบิ่งกล้องพร้อมเนาะ ไปเด้อจ้ะพี่น้อง ได้ถังหนึ่งพอดีสามลัง